หน้าขาวใสในครั้งแรก งบ ห้า บาท โอเคมะ นี่คือสูตรสครับจากส้ม ให้หน้าขาวใสชุ่มชื้น แล้วก็มีออร่าด้วยนะคะ ให้เราหาส้มมาแบบนี้นะคะ ผ่าครึ่ง แล้วก็คั้นแต่น้ำ จะเป็นส้มเขียวหวาน ส้มเช้ง หรือมะนาวก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป หนึ่งช้อนชา เติมน้ำผึ้งลงไปครึ่งช้อนชา เมื่อเราใส่สองอย่างแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำส้มคั้น เมื่อกี้ลงไป โดยเอาเม็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไป สองช้อนชา คนรวมกัน เราก็จะได้เนื้อสครับ ที่เอามาขัดมานวดหน้า จะทำให้ผิวขาวใส แล้วก็ชุ่มชื้น หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วก็ให้ใช้สครับตัวนี้ทาให้ทั่วใบหน้า นวดวนๆๆนะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเป็นสูตรของสาวญี่ปุ่นในสมัยโบราณเลยนะ ที่จะใช้ขจัดสิ่งสกปรก ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็ลดจุดด่างดำ วิธีนี้จะเป็นสครับที่ใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ เพราะในแป้งข้าวเจ้ามีวิตามิน บี ช่วยลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ลดความมันส่วนเกิน หลังจากที่เราขัดนวดทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีก็ไปล้างออกนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่สอง เป็นการมาสก์ลดริ้วรอยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสมีออร่า แล้วก็ขาวอยู่ตัวนะคะ ให้เราใช้เจลว่านหางจระเข้ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำส้มที่เราคั้นไว้แล้ว สองช้อนชา คนรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อเซรั่ม เพราะในน้ำส้มมีวิตามินซี มีไฟเบอร์ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะทำให้ชะลอการเกิดริ้วรอย แล้วก็หน้าขาวใสนะคะ จากที่เราทำสูตรหนึ่งสครับเสร็จ เราก็ล้าง แล้วก็เอาสูตรที่สองเนี่ยมามาร์ก คือการทาเซรั่ม ทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีล้างออก สูตรเซรั่มส้มกับว่านหางจระเข้นี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวัน เสร็จแล้วก็ให้ลงตามด้วย ของพี่เป็นว่านหางจระเข้ แล้วก็น้ำตบกุหลาบ ซึ่งใช้ง่ายๆเอามารวมกันเลย รวมกันนะคะ เป็นเนื้อเดียว แล้วก็ทาเป็นมอยส์เจอไรเซอร์บำรุง ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จ สูตรนี้รับรองเลยว่าคนที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำ แล้วก็เริ่มมีรอยริ้วรอยเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าหน้าจะอ่อนเยาว์แล้วก็นุ่ม ผิวจะกระชับขึ้น หน้าจะเปล่งปลั่งเพราะว่าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติ ถ้ามีอะไรหรือสงสัยก็ถามไว้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Herbs for Health Family ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ